อ้วนมันทำอะไรนะ ไอ้อ้วนมันทำอะไรนะ อ้วนนะ อ้วนเจิด อ้วนเจิด แอบมันดีกว่านะ ถึงเวลาออก ถึงเวลาออกของเขาแล้วล่ะสิ เอ๊ะหูแมงสาบนะทำไมไม่ทำหูดีๆอะลูก ไอ้หูแมงสาบ หูแมงสาบ แอคจังเลยนะเราน่ะ แอคจังเลย แอคจริงๆอะเราอะ ไอ้อ้วนเอ้ย อ้วนคอตัน คอตัน คอตัน จิตคอตัน ตอนนนเข้ากรงแล้ว จิตลิดกินหญ้า เป็นเป็นทีโมที่แล้ว เย็นนะดิ เย็นนะดิ เย็นนะดิมา กัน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  ไปไหนได้อ้วน อ้วนนะ อย่าไปแทะฝาผนังนะ อย่าไปแทะวอลเปเปอร์แม่นะ แอบ เอ้า อะไรกันนะ มาเอ๋ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนตาเอ๋ หืม หืม วิ่งไม่ไหวแล้วมันอ้วน วิ่งไม่ไหวแล้วมันอ้วน อะไรล่ะ กินอะไร เศษหญ้า เศษหญ้าหล่นที่พรม อ้วนเอ้ยคันเขี้ยวมันว่ะไอ้อ้วนอะ คันเขี้ยว คันเขี้ยว ขอหอมหน่อยได้ไหม ไอ้ขอหอมหน่อยได้ไหม ตึ้งหนึ่ง ตึ้งหนึ่ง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  ดูไอ้นั่นมันอยากออกเลยนะ ออกไปแล้วตั้งนานแล้วให้แบ่งให้พี่เล่นมั่ง พี่จุดไม่ได้ออกเลยเนี่ย ออกแล้วหนูออกแล้วไม่ต้องออก พี่จุดออกมั่ง ไอ้ตัวนี้ก็อยากออก แต่ละตัว หืม หืม เจ็บอ้วนเอ้ยอ้วน วิ่งไวเหมือนกันนะเราอ่ะ อ้วนอ่ะ ไอ้อ้วนอ่ะ อืมทำอะไรกันเนี่ย อืม ไอ้พวกเด็กอ้วน ไอ้เด็กอ้วน อืม ไอ้ขี้หวง นะ จิรินมันขี้หวงนะพี่จุก ไปดีกว่า ไปนี่จ้ะ